ใช่เท่าไหร่คะ
เอากี่มัด
มันละเท่าไหร่คะ
เอาลดให้
เอามัดเดียวก็พอค่ะ
ลดให้ เนี่ยสองไปเลยให้พิเศษ
เอามัดเดียวพอค่ะกินไม่หมด
โอ้หากินยากนะ
เท่าไหร่คะ
แล้วทำยากด้วย
เออสองอันไปเลย
เออ ไม่ค่อยมีคนทำหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้คนละถุง
เอาใส่ถุงเดียวกันก็ได้
เอาเอาใส่ถุงเดียวกันเลยก็ได้
ใส่ให้คนละถุง
เอาถุงเดียวกันเลย
อะไรนะใส่ถุงเดียวกันเลยใส่ถุงเดียวกัน
เอาใส่ถุงเดียวกันเลย มันเท่าไหร่นะคะ
มัน มันร้อยแปดสิบคิดแค่ร้อยสี่สิบลดลดไปสี่สิบบาท
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทำไมแพงจังเลย
ไม่แพงเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนๆมาทำ
ถ้ามันมัดนี่มันมัดเท่าไหร่คะ
รับรอง ตามหลังมันละเก้าสิบ จะลดให้ลดไป
แล้วก็สิบ เอามัดเดียวก็พอค่ะมัดเดียวก็พอค่ะ เอามัดเดียวมัดเดียวค่ะมัดเดียว
เอาไปเลยจะลดให้
ไม่เป็นไรค่ะ จะไปแกะดูเอาเอามัดเดียวพอค่ะมัดเดียวมัดเดียว
เอาไปเลยจะลดให้ไม่เป็นไร
เอาเอาไม่เป็นไรค่ะมัดเดียวไม่มีตังค่ะ
เพราะฉันทำเองแต่ผู้สูงอายุฉันไม่ลดให้นะ
อ๋อพวกหนูไม่มีตังค่ะเอาอันเดียว
อุ้ยลดให้ก็ไม่เอา
อุ้ยพวกหนูไม่มีตังเลยค่ะเอาอันเดียวก็พอแล้วค่ะอันเดียวก็พอแล้ว คอมคอมคอมใจกัน
เอาไส้เค็มไปกินอันหนึ่งไป
อ๋อขอบคุณค่ะ
กี่บาท
แม่ <laughs> อีกไปอีก โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าใจเข้าใจ